อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย อย่าบอกว่าเธอเห็นเขาดีมากเท่าไร ได้โปรดอย่ามาย้ำว่าเธอมีใจ กลัวมันจะร้องไห้ออกมา
ทำไมร้องแต่เพลงนี้วะ
พี่ถามทำไมเนี่ย
เพลงบาท
โอ้โห มีปม
นชหกหกแปดได้รับอภัยโทษ
ยี่สิบห้าปีเต็มๆแห่งความแค้น วันที่กูรอคอยก็มาถึง
หืม มันต้องหกแปดแปดสิวะ ไม่ใช่หกหกแปด ผิดคนว่ะ
วันที่รอคอย เอาเอาเจือนเจือน นับปีที่ยี่สิบหกใหม่ได้เลยลูกพี่
กูจะอยู่กี่ปีก็ได้ ถ้าไม่มีมึง